สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพานุทีวีในเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมครับ ตีชาวบ้านชาวเมืองนั่นเองนะครับ วันนี้อ่ะมาดูเลยเริ่มกันเลยนะครับ อืม โอเคครับที่มีใช้ตอนนี้ยักษ์สิบสี่ตัวนางฟ้าสองตัว แล้วก็มังกรสองมังกรจิ๋วอีกสองแล้วก็หมู สี่นะครับ แล้วก็แม่นางผมส้มอีกหนึ่งแล้วก็ เอ่อใครวะ ไอหินอีกหนึ่งตัวนะครับ น้ำยาสามอันคือน้ำยา healing นะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาอะไรไม่รู้ ไอสีแดงเนี่ยนะไม่รู้ผมก็ไม่รู้ แล้วก็ ราชาคิง แล้วก็นี่คือแคนเขาส่งให้มานะครับ ผมก็จะใช้ โอเคเริ่มเลยแล้วกัน อืม เหมือนเดิมครับตีประทัดเป้าหมาย ประทัดอยู่ไหนหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ประทัดอยู่ด้านใน เอ้ยเอ้ยนี่ประทัดอยู่นอกเว้ย อะไรวะ เราตีฐานไม่ได้เอาอะไร เอาน้ำ เอาน้ำม่วงน้ำอะไรอย่างเดียวนะ ไม่ว่าจะกากหรือเก่งนั่นเราก็เล่นหมดนะฮะ แต่ไม่เอาเลยนะสงสาร ไม่เอาไม่เอา โอ้ย โอ้ยห่ามเอ้ย วันนี้ถ้าเกิดเราตีตรงนี้ปั๊บก็ปุ๊บปุ๊บเข้าไปด้านใน โอเคฐานนี้ได้อยู่ เอาเลยแล้วกันนะ อืม โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ได้แล้ว ส่งนางฟ้าเลย เฮ้ย นางฟ้าโดนยิง โอ้ย นางฟ้ามาตายตัวหนึ่งครับ เฮ้ย ประทัดอันไหน ดียังไม่ยิงก็ยิงนางฟ้านะครับ ตอนนี้ได้อยู่ โอ้โหไม่เห็นนะเนี่ย ประทัดเนี่ย อืม คุณค่าจะไม่ชนะนะฮะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ย อือหือ อืม เราก็ไม่รู้นะครับ มันปล้นเงินได้เท่าไหร่แล้ว แต่เวลายังเหลือเฟือนะครับ ไม่นะครับ ไม่ได้สามดาวแน่นอน เพราะว่าไอ้มันมีไอ้พวกนี้อยู่ด้านนอกนะ เนี่ยไอ้เนี่ยอยู่ด้านนอกกันหมดเลย มังกรผมก็น่าจะยังไม่ตายนะ อืม เฮ้ยเร็ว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 เวลาใกล้หมดแล้ว โอเคครับ สองดาว ไม่ทันอยู่แล้วครับ อืม โอเค อ่า ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็น้ำน้ำม่วงอะไรมันเราก็ปล้นเกลี้ยงเลยนะฮะ เอาละครับ เฮ้ย ผลสรุปว่าได้สองดาวนะครับ แล้วตีไม่หมดนะครับ เนื่องจาก อืม ไม่เห็นจริงๆนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้พวกนั้นมันอยู่ด้านนอก ถ้าผมเห็นผมก็ คงจะทำไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นนะ ก็ถ้างั้นผมก็ ขอ จบเลยนะคะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ